ปาดยายติ๋ม นี่ดอกหนึงดอกหนึงเพื่อนเพื่อน เฮ้ย ดอกหนึงดอกหนึงกองไว้กองไว้อย่ามาเหยียบเห็ดข่อยได้ยายติ๋ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอีปูอีญาเอ้ยได้แล้วบัดนี้ พุ่นน่ะ คีนเอาคีนเอานะคะ คีนเอาเลยค่ะ
ที่เด้มันออกมันเลาะตาย
เออนั่นละนั่นละมองเดียวกันเอาเร็วจังไดผู้นึงก็เอาทางนี้อยู่
ว่าเปียเบิด
พุ่นน่ะ เอาคือวางสั่น พี่พี่
จนว่าเปีย
พี่แม่
แม่เลาะนี่นะ ออกไป
ฮึบ
โอ้ เฮ็ดดินนะ
พุ่นน่ะน้ำเอ้ยแม่แม่พุ่นน่ะข้างในเห็นบ่พุ่นดอกเป็นไง
เออนี่ละนี่
เห็นบ่พุ่นเพื่อนเพื่อน แม่นยังอีกทางพุ่น
เออคุณว่ามันออกเป็นอันนั้น
รอก่อนนะ โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนพุ่นน่ะดอกหนึงโอ้ยโอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะดอกหนึงโอ้ยพุ่นน่ะดอกหนึง โอ้ยก็ตื่นเต้นเนาะมันบ่เคยได้จังซี่เนาะ พวน
คุณข้างใน น้องควันได้เห็ด
เฮ็ดนี่หยังล่ะ
เห็ดน้ำหมาก
เว้ยเห็นบ่เว้ยพี่นี่ได้เฮ็ดติ๋มดอกนึง ถึงสิบ่แม่นเฮ็ดอันนั้นแต่ก็พอได้เก็บอยู่เด้อเพื่อนๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อยู่นี่อยู่นี่ลูกนี่แม่เอา เว้ย เว้ยเบิ่งลูกข่อยได้เฮ็ดพี่น้อง น้องพ่อน้องพ่อเอามาเบิ่ง ปาดปาดปาดนั่นน่ะดอกนึงน่ะเห็นบ่น่ะ นั่นนั่นนั่น เฮ้ยเปิดได้น้องฟอนมึงดู ป้าดลูกข่อย คือเก่งเนี่ย
มันแบบโผล่ออกมาเลยอ่ะหนูเห็นอ่ะ
พูดนะพูดนะพูดพูดนะยายติ๋มอยู่ใต้นี่ผู้ลูกพี่ลี่อยู่น้องฟอนเห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟอนถือไว้แป๊บนึง
อ่ะยายโอ้บ่แม่นยาย
พี่แดงเห็ดไข่
โอ้
เห็ดไข่เห็ดไข่
มือแรกเลยที่เห็นเนี่ย
พูดนะพูดนะสองสามดอกพูดนะ
ใจอ่ะ
ถึงถึงพูด
อ่ะแม่
เดี๋ยวน้องฟอนน้องฟอน เดี๋ยวแม่เอาเห็ดไข่ก่อน ป้าดพี่แดงเห็ดไข่
หนูเป็น
พูดนะ
โอ้ ดูหนูได้เห็ด ใหญ่มากเลย
เอาแม่เอาแม่พุ่นทั้งท้องพุ่น
เห็ดก็แดง
พุ่น นี่เห็ดไข่ดินี่สามดอก
ใหญ่
โอ้มัน
ป้านบอกมึงนึงได้ตอมบักหลายย่ายหาบ่อีกนี่เด้อโอ้ยเอาไม้ไม้ข่อยมันเนี่ย
เดี๋ยวมันหน่อยๆนึงเอาอยู่เตียงเอา
ฮะ ลงไปเอาไม้ให้นะเอา แม่ได้หลายเราบ่อยากเอาเด้อเฮ็ดน้อยๆ
ไม่ใส่เอานั่นเดี๋ยวมันย้ายขึ้นมา
นั่นพี่แดงเบิ้งนี่ดอกหนึงเฮ็ดก้อยไง แต่ว่าน้องฟอนได้ดอกไงไปแล้วมึงด้วย ว้าว
ก่อนระวังระวัง หาก้อนดอก
เอามาเอามา